สวัสดีค่ะทุกทุกๆคนค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้นะคะเดี๋ยวจะพาทุกคนนะคะ ไปเซอร์ไพรส์ big surprise ใหญ่มากเลยนะคะ วันนี้เราอยู่กันที่ไหนคะตอนนี้
อยู่ที่ห้างสรรพสินค้า
ห้างสรรพสินค้า
ใช่เลยเรามาเลือกของขวา
ฮะ
เรามาเลือกของขวา
ของติดฝา
ไม่ใช่ของขวา
ของขวัญ เออจะเอาไปให้ใครจะเป็นอะไรตามไปดูกันค่ะ
อืม
ลูกจะซื้อทองให้ล่าเหรอ
อืม
จะซื้อทองให้เหรอ
มาซื้อให้ตัวเอง
ไม่ใช่ไปอ่ะ
ใช่
นี่มาดูกัน
เราจะอืม อันนี้ซอกคอ
ซอกคอ
ซอกคอ
อ๋อสร้อยคอ
อันนี้ อันนี้เท่าไหร่อันนี้เท่าไหร่เหรอ อันนี้ต้องช่ามาอ๋อชานันนะกอ
ตั้งชนะนะ
อืมชานันนะกอวูล่าซื้อแหวนเพชรให้หน่อย
ฮะ
ซื้อแหวนเพชรให้หน่อย
ไงพี่
นี่นะ อัน อันนี้ อันนี้กี่สลึงหนึ่งสลึงเองเหรอ อ๋อ ยังไม่ถึงสองสลึงเลยเหรอสองสองสลึงคือห้าสิบตังค์ใช่ไหม
แน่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 บอกให้เลือกไม่ใช่จะขโมย
ไม่ได้ขโมยทดลอง
ฮะ ทดลองใช่ไหมเออเออ
เออทดลองเนี่ย อันนี้ซอกข้อมือ
อะไรนะ
ซ่อซ่อข้อมือ
โซ่
ซ่อข้อมือ
สร้อยข้อมือ
อ่า อันนี้ อันนี้ซอกคอ
ซอกคอ
อันนี้ซอกคอนะซอกคอ
สร้อยคอ
เออ ใช่ค่ะซอกคอ
สรุปอยากได้แบบไหน
อยากได้หมดอยากได้หมดเลย
อยากได้หมดเลย เดี๋ยวขอตัดสินใจก่อน
อืม
เทียบราคาสิ เส้นละสองแสนนะเนี่ย
อืม ฮึสองแสนเลย
เส้นละสอง
อืม
เยอะมาก
สลึง
หนึ่งสลึง
จ้าสามจุดแปด
สามจุดแปดอ่ะ
ถ้าให้เห็นแบบนี้ก็ต้องลดลงอีก
ก็คือเห็นหน้าก็ลดให้สุดๆไปเลย
อืม
โอเคค่ะ ทุกทุกคนค่ะจะได้สรุปได้แล้วนะคะก็คือได้สร้อยนะคะ
ได้ซ่อคอ
ได้สร้อยคอแล้วก็
แล้วก็ซ่อแขน
สร้อยแขนนะคะ
ใช่เลยนะคะเป็นของขวา
เออเป็นของขวัญให้หลานหลานคนแรกของวงไม่ใช่หลานคนแรกของวงหลานคนแรกของของวงนั่นแหละเนาะ
ใช่เลย เออเออเออ
ได้ลูกชายด้วยน้อง
พี่ใหญ่พี่ใหญ่
พี่ใหญ่ของเรานะคะเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะไปบ้านพี่อีทกันแล้วนะคะ
พ่อใหญ่ของเรา
นี่นะจ๊ะ
ถ้าเราไม่มีตังค์ซื้อข้าวกินเราก็ไปเอาของหลาน
ไม่ เดี๋ยวแค่เครดิตเซ็นอันนี้ไว้ก่อนเซ็นแล้วลงชื่อพี่อีทไว้ก่อน
เซ็น อ๋อเหรอโอเค
โอเค
นี่
ไปกันค่ะ
ได้แล
ได้แล้้
ว
วไปไปหาหลานกัน ตอนนี้เราอยู่หน้าบ้านพี่อีทเป็นโอ้กับข้าวเดี๋ยวกับข้าวกับข้าวซื้อกับข้าว
ซึ่ง กับข้าวเดี๋ยวซื้อกับข้าวก่อน
เขาที่ซื้อกับเขาก่อนบ่
บ้านพี่อีทแล้ว
เออ
แล้ว นี่ไง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้ายไอ้ายมาแล้วไอ้ายไอ้ายไอ้าย
ไอ้ไอ้ เอ้า
เดี๋ยว
เอา
ไอ้
บ่แม่นอันนี้
อันนี้ไอ้เก่งอันนี้น้องเคยแล้ว
เอาแมนบอก อันนี้น้องเคย
อันนี้ผัวน้อง
เออ
ผัวน้องผัวน้องเออ
อืม
เออ
แล้วพอใส่ผู้ใดเราก็ใส่บุคลากรในบ้านนี่แหละตามสไตล์คือเก่า
นั่นแหละ
ฮะ
ไม่อย่างน้อย
เอาก็มันมากินเขาวตัว
กินข้าวฟรี
ได้เฮ็ดกับเขาวสู้บ่นี่คืออีหยังเฮ็ดเฮ็ดร้านเฮ็ด
แมนมีบ่ล่ะเขาอ่ะ
เออ
ร้านเด้
มีกับข้าวสู่ไหม
อ๋อแต่มาเขาครับว่างหันนี่
เออ
อ๋อจากโมง
ลืมมาเขาอีแม่
บ่ายสามหกก็มาเขาสงสัยที่เป็นเขาแรงเขาแรงบอก
สิทาให้เขากินข้าวแรง
เดี๋ยว บ่ายสามหมาข้าวไม่เข้าใจเลยบ่ายสามหมาข้าว
ต้องเข้า
เดี๋ยวแม่ก็มาตี
เออเดี๋ยวแม่
มึงนี้เข้ากับเตรียมของให้ร้าน
เดี๋ยวเอ่อมาดาม
แก้ว
มาดามหง
แก้ว
นี่ ของขวัญให้หลาน มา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 
ได้แล้วค่ะ ไปล้างมือ
ไปล้างมือไปล้างมือแล้วเนาะ
เดี๋ยวนะสวัสดีจ้าอ้าย
สวัสดีเออสวัสดีจ้าอ้ายว่าแมนว่าแมน
ไอ้ออกไปข้างนอกอันนี้ไอ้
ออยออยออยหมดสิทธิ์แล้วครับ หมดสิทธิ์แล้วครับน่าปะ
มองหน้าแต่ละคนแต่ละ
อ่ะรู้หยอกอ่ะเออให้เรากันหัวจ้าเอ๋
จ้าเอ๋ยิ้มหน่อย
แต่แต่แต่ลั่นแต่แต่ลั่นแต่ลั่นแต่ลั่นแต่แต่ลั่นแต่แต่ลั่นแต่แต่ลั่น
อ่ะพี่ดาลองไปเบิ้งมานี่นึกว่าพี่อ้วเชี่ยวชาญในการหยอกเด็ก
จ้าเอ๋
ว้าวดึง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 
เป็นตายา
อันนี้คือ
อันนี้อารมณ์
ยิ้มเรื่อยนี่
อุ้ยอันนี้คือ
ยืนหนึ่งลาล่ายืนหนึ่งค่ะ
จริงจริงจริง
อุ้ยนั่นพี่อูออกไปเลยพี่อูออกไปเลยสงสารหลานมึงเนี่ยโน้ลูกโน้
จะจะเบะทำไมพูดอะผมกับโป้งไร
ต้องเอาไอ้อย่างก่อนเอาไอ้อย่างก่อนมาทานะ ให้มันแบบโป่งเยอะๆเออ
ไปเป็น
ใครมาต้องหยุด
เห็นไหมเขามองหน่อย
แต่ก็ได้กินอยู่ได้กินอยู่ประมาณเนี่ยใกล้ๆสามเดือนโอ้ยนี่ใกล้จะสี่เดือนแล้ว
ไพ่วาอยากนอนเดี๋ยวนี้เขาก็อยากเล่นสนองแม่เขาก็ได้เฮ้ย
อุ้ยหัวสวย
เกือบมาประทันเนาะเกือบมันยางก่อนเนาะลูกเอ้ย
ไม่
เกือบมาบ่ทันอุ้ม
สาคนอะบ่มีผู้ใดแบบตรงกันนะเกลือ มีเหมือนนี่แล้วลงกันแล้วกับหมูเลยเด้ออุ้ยป้าลูกทำค่อยๆหน่อย
เอ้ยเจ้านี่
เขาก็ยิ้มใส่แม่เขา
เริ่มจำได้
เออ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 
เริ่มจำได้
อา
ผมแม่ก็จะเริ่มร่วงแล้วทีเนี้ย
อ๋อเหรอ
เริ่มจำได้ฮอร์โมนไงฮอร์โมนมันเริ่ม
เนี่ย
เอามาครับ ยิ้มโชว์หน่อยครับ
เออ
จริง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 
มาเร็วๆนะครับ มาเร็วๆนะครับ
เออต้องเหยียบท้องไหมต้องเหยียบท้องไหม
เนี่ย
ก็นี่ไงอุ้ม
อุ้มเราดีๆบ่อยๆอ่ะ
เอาเอาเขานมเอาขาเต้าลูก
อ๋ออ๋อลูก
เลี้ยงด้วยอุ้มด้วยก็เนี่ยมาเลย
ไม่หมายถึงแบบว่าปล่อยตั้งแต่แต่งเลยใช่ไหม
เอาขาเต้า
ปล่อยปล่อยตลอดไม่มาไม่
แต่ไม่มา
เรียกเพื่อนมานะนาวาเรียกเพื่อนมาอยู่กับป้า
ไม่แล้วไม่สรุปพี่ดีก็มาอีกคนหนึ่งอะ
นะคะ
สวยสวย
นะคะ
ให้มาอยู่กับป้า
แพรวา
ลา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 เอาอีกเอาอีกเอาพอเอาเจลโลฝาก
อยากให้เธอแค่แล
เดี๋ยวลง
นะเอาเอาเพลงใหม่แล้วนะเอาเพลงเพลงอย่างเกาะโอ้
เอาเอาหัวเรากับป้าโอ้ป้ามาสั่น
โอ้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 
แอลลันปัดแอลลันปัด
แอลันปะลันปะลันปะ
พี่ทำอายุเท่าไหร่นะ เฮ้ยโอ้ยเป็น
เออแอล
แอลันปะลัน
เพื่อนหนูบอกหลาย
ลันปะลันปะ
ปะลันปะ แอมันลา
ไม่เธอ
เสียงดา
เสียดา
ดังปะปะ
ดังปะปะปะ
ใกล้กับพี่
ปะปะ
ปะปะ
หนิงไหม
แอลันปะลัน
แอล
มากกว่าหนึ่งปี
โอ้
เอ้ย
สงสัยอยากฟังหมอลำ
มาพี่ดาเอาของหนูมาเนี่ย
โอ้โอ้
เออละอ่อนเนาะหยอกโลกเว้ยลูกเคยเห็นโมเมนต์นี้ป่ะลูก
เดี๋ยวเดี๋ยว อีกมุมหนึ่งของอายเด้อ
โอ้หยอกลูกก็ฉันเนาะลูกแล้วลูก
อาลาซู
นี่ลูกของเรา
อาลาซูอันนี้ลูกขอลานะ
เอาสู้
อาลาซูนี่ลูกขอลา
พม่ามาไงลูกพม่ามาบ้านเราได้ไง
โอ้เอาแค่ลงมา
เอาว่า
มาป่า
ฝาก
พม่ามาบ้านเราลูก
อยากให้เธอได้กีโอ้เพิ่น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 เบิ่งพอ
มันถือกันเด้เบิ่งเนาะเนาะเบิ่งเพิ่นสิเว้าแหม
โอ้
อุ้ย
อุ้ย
ยแม่ก็กระได
คือไงออกทางนั้นเลยลูก
วันนี้จะไปล่องนาวาออกเที่ยวไปครั้งแรกเลยลูก
ล่องเรือ
ล่องเรือจะไปฉลองร้านซับให้พ่อลูก
ป้าด
อ๋อ อุ้ยแบงค์มาจากแสนเลยเป็นอย่าง
ถ้าสิแตกแดกกับ
คือจังไอคือจังไอเบาใจเขานี่เหรอลูก
เออ
เออ
เขาเอาหาหมื่นเหรอลูก
เออ เอาบอกเอาพี่ห้าหมื่นแล้วอุ้ย
นาวาจะไปล่องเรือนาวา
เออ
สองแสนแล้วนะ
อ๋อนาวาจะไปล่องเรือนาวา
เออ
เออหัวหัวหัว
พี่นุชจะได้ลูกไหมลูก
ขอบคุณนะ
หัวคุณนะ
นะอุนะดวงบ่
หัว
อ่า
อาบ่อาอุอาดวง
อ่าอ่าเนาะอุ้ยอายกระได
อามดนะลูกนะ
เฮ้ย
อืม
พาน้องมาหาผมเร็วๆนะพาน้องมาหาผมเร็ว
เออหนูก็อยากได้
ได้ได้มานะครับ
มาแฝดเลยนะ
อืมอื
อืม
ม
ๆบีบคอมา
เนาะ
หัวงามเด้
แม่นอีหลี
หัวซอหัวซอ
ได้ได้ทางแม่มาหลายอยู่
หัวโซ่หัวซอเนี่ยหัวโซ่
หัวงามเด้เนี่ย
เขาเอิ่นว่าหัวงอนเนาะหัวงอน
หัวทุย เออ
คุณนะอันนี้ก็อันนี้เป็นจังซี่เด้ล่ะ อันนี้เป็นจังง้อยจังซี่เด้
เบิ่งเล็บเท้าเล็บเท้าเขาเห็นยัง
เป็นสามเหลี่ยม
ไม่แต่นี่
ยัง
หน้าผาก
ฮะ
นางมีโจรมีอะไรเนี่ยเห็นบ่
สามเหลี่ยม
เล็บเท้าเขาหารองเท้าใส่ยากเด้
นี่ผมสิหลายบ่คะได้
ข้างหลังคนเยอะมาก
เป็นยังจ้ะ
ใช่ไหม
นิ้วก้อยแล้วสียาวกว่าอัน
เออ
เอ้า
คนวาสนาดีเด้อเนี่ยล่ะ
นิ้วก้อยยาวกว่านิ้วนางเด้
เออ เอ้า
อ๋อโอ
เออเออเออ้เออข้างนึง
ตีนพรวะ
ฮะ
แม่น
คือตีนอ้ายเนาะเนี่ย
ใส่มือเด้มือคือให้บ่จ้ะมืออะมือ
ฮะ นี่ นิ้ว
เอ้ย
รองเท้าต้องใส่
นิ้วก้อยยาวกว่านะลูก
เอาอ๋ออันนี้อันนี้เพิ่นจะอันนี้มีบุญ
แม่น ปาด
นิ้วก้อยยาว
เธอ นิ้วก้อยยาวกว่านิ้ว
ไม่ไม่แล้วทำไมเพิ่นมันเก่ง
กล่อมเลย
อะไรลูกอะไรลูก
ตีนขึ้นนะ เก่งตีนขึ้นเออ
หายากนะลูก หาเกิดใส่ยากนะลูกนะ
มันตัดเองเนาะไปสั่งไปสั่งร้านตัดเนาะ
เออสั่งตัดนะเด้มีร้านตัด
เนาะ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 
แม่นหัวเลย
เออ ต่อไปเป็นแฝดปะเนี่ยไอ้าย
โอเลย
ใครอยู่นะลูกไม่ให้น่ะกำลังที่หลับเมื่อกี้หาวอดวอดวอดอยู่ ตื่นซ้ำเลยลูกตื่นเลยลูก
ไม่
เอ้ย
แค่นี้ล่ะเห็นแค่นี้ล่ะ
เอ้ย อย่าถูแรงนะเดี๋ยวทองมันจะลอกลูก
เออ
ไม่ใช่บอ
จะขาด ไอ้สัญญาด้วยจะว่าอย่าเอาไปจำน้ำมาเลย
เออเขา
เขาจะเป็นข่าวเขาที่จับเอาได้เลย
เก็บไว้หมดเลยเก็บ
มันมันจะเป็นข่าว
อะไรพี่น้องๆเอาอะไรมาให้เก็บไว้หมดเลย
ต้องด้านไหนคะ ได้นะเอาไว้ไอ้ไอ้ว่าไง
จ้าเอ๋
พี่น้ำมาพี่
มาหากล่อง
เอาคนบอก
น้องแอตติงจริงจริง
โอ้โห
อันนี้มารับขวัญน้องนาวาค่ะ
เดี๋ยวตั้งเดี๋ยวตั้งวิดีโอ
อ๋อวิดีโอใช่ไหมอันนี้
อืม
โอเค
ขอบคุณครับ
ขอบคุณนานาอาอาโน่นน่ะลูกหันไปทางโน้นหันไปทางโน้น
ครับ
โอ้
จะมาติดใจยังพอเนาะ
หันไปทางโน้น
ได้บอได้บอเอา
มา
ขอให้คืนนะทุกคนเป็นล้านล้านเท่านะลูกนะ
สา
ขอบคุณที่มาที่มาผูกแขน
ธุ
เอา
โอ้ยก็บอกนะ
หลานพูดน่ะ
อยากได้
แม่
อยากได้ผูกเอา
พูดน่ะนั่นน่ะขอบคุณขอบคุณ
เดี๋ยวเลย
พูดน่ะ
พอใจอะไร
ก็มาบอกน้ำเฮาแหม่บอกแล้วก็พอเพิ่น
โอ้ ยอันนี้ใส่อันนี้ใส่
เอา
หันมาหันหาแขกหันมาหาแขกนั่นน่ะ
อันนี้แขนอันนี้แขน อันนี้แขนนะลูกนะ
ทำไมหันมา
โอ้ยเพิ่นอยากคุยกับพ่อเพิ่นหลาย
นี่
อันนี้นะ
โอ้โอ้โอ้ยบ่ล่ะ
ได้บ่ละลูกบอกเอาบิดก่อน
ต้องจับพลิกหัวเขาลงหลุม
เออี่
น ได้ส
โอเค
ิ นี่ อันนี้แขนนะเลย แล้วก็เรียกเพื่อนมานะ เรียกเพื่อนมาอยู่กับอานะคะ
เนี่ยแบบ
นี
ป
่
โอ้โห
าด
นี่
เล
โอเ
อ่ะ
ย
ค
เอาต้องให้คุณแม่ยกหัวได้ป่ะเนี่ยใส่ข้อ
เออ เออให้พ่อนะยกเอาน้ำก็ได้
อยู่ทั้งหัว
โอเลนะแม่น่ะ
โอ้ยยังไงกัน
อ่า
เออ
เออ
น้องน้องน้องยิ้มปะ
อุ้ย
โอ้ยเนาะ
เสียทางข้อลูก
กะสิบอกว่ากะสิบอกว่าโอ้
เออเราไม่ได้เอาอันนี้
อย่าให้ลูกอย่าให้
ฮอดบ่ล่ะโอ้ฮอด
ออกมา
ฮอด
อยู่
โอ้หล่อเลยครับ
คุณวาสนาดีเป็นข้อใหญ่แหม
อื
โอ้
ม
สวยมาก
ผมถูกใจสิ่งนี้เหรอลูก
นี่โชว์โชว์หน่อยโชว์หน่อย
อาโชว์หน่อยค่ะโอ้ยเกือบว่าเหลียวมังกล่องมือ
โชว์กล้องโชว์กล้องโชว์กล้อง
พ่อเพิ่น
ไอ้ไอ้
สิติดใจหมวกพ่อเพิ่นนี่แหละ
อ่าหนึ่งตั้งหนึ่งตั้ง
นี่
ถ่ายภาพนิ่งได้ด้วย
ขอบคุณครับ ยินดีกับ
ยิ้มเลย
อ่ามองกล้องมองกล้องทุกคนเลยอ่าหนึ่งสองกล้องที่ถ่ายยังกล้องเอสใช่ไหม
เ
กล้องนุช
อันนี้วิดีโอ เดี๋ยวในวิดีโอเราก็
อ๋อ
อ่าไปแคปไปแคป
ทำ
ต้อง AirDrop ให้ค่ะ
ดีใจไหมครับ
ไง
บ่ม่วนซ้ำเลย
มีความสุขมาก ๆ นะครับนาวา
แข็งแรงโตไวนะลูก
อื ม อืม
เขียว
อืม
อ่าลูกอ่ะ
เดี๋ยวปี
เสีย
เดี๋ยวป่ะเอ้า
อุ้ยเสียหนาหนูวะ
คอลูก
ไอ้จับไอ้น่ะ
เอ้าเอ้าหนูอยู่นี่ก็ได้
หนึ่งสอง
เดี๋ยว อันแม่เพิ่นก็ไม่อยู่หัว
อ่าหนึ่งสอง
เออ อันนี้มันเหลียวเบิ่งว่ะ
อืม ได้ทองแล้วเหลียวเบิ่งเลย
เออว่ะ
วันนี้นะคะทุกๆคนนะคะอ่าพี่อีทนะคะ
เดี๋ยว
จะพาลูกชายนะคะ น้องนาวาไปฉลอง
ไปฉลองร้านซับ
ร้าน Subscribe นะคะ ของช่องสิแตกแดกตับด้วยจ้ะเพิ่นก็เลยสิพาลูกไปอันล่อง
เตรียมรถ ล่องเรือ
นาวา
ล่องเรือ
ล่องเรือนาวา
ก็เลยเตรียมรถให้ลูกชิชิคูคู
อันนี้ซ้อม
เออเออเออซ่อมอ่ะ
ซ้อมเอ่อซ้อมซ้อม
ประกอบ เอ
เอออันนี้กรอบมันจะง่ายเหรอ
อ ได้ละไอต้องล็อกเด้
เนาะว่าจะไม่สิเยอะ
เดี๋ยวล็อก
ไอต้องล็อกตรงนี้ก่อน
เออเออแล้วถึงมาล็อก
แยมจ้ะล็อก อ่ะพอล็อกเสร็จปุ๊บ เก็บบัดนี้เนี่ย
อันนี้อันแล้วอันนี้ล่ะมันเอาลงไงนี่
เออแล้วมันที่มีกดนี่อ่ามันหมุน
เนี่ย
กดไปไว้
นั่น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 น่ะ
อ๋อ
เออ
เออนั่นละนั่นละนั่นเออ
นี่เหรอ อ๋อ
อันนั้นคือโตลงเก้าอี้
อ๋อง่ายๆชี้เอ่อตาม
กด
นี่
ภาษา
กดเข้าไปเออนะ
เออ
เออ
เก็บบัดนี้นะไอ้
วันนี้
เก็บขึ้นรถบัดนี้เนี่ย
ที่จริงอันเนี้ยมันหงายมาทางฝั่งนี้นะนี่นู่นก็ได้ระดับไหมปรับระดับให้มันสูงต่ำ
โค้ดไอ้ต้องโค้ดหัว
อ่าล็อกได้บัตรเนี่ยนักก็ได้บัตรเนี่ย
อันนี้ล็อกใช่
เออ
บอบไอ้ไอ้ต้องให้ยังสี่ปะ
อ่า
แสดงว่าด้านข้าง
เนี่ยนี่ไอ้ต้องดึงฝั่งนั้น ใช่ แล้วไอ้ก็ดึงลง นี่
นี่
ครับ
เออ
บันนี่
ดันข้างหน้าว่างบ้าง
แมน ไอเหยียบกันหน่อย
ต้องมีคน
มันมาหลงใจหน่อยแล้วเอาไว้ได้
อันนี้คือครั้งที่สี่ในการสอบอันนี้คือครั้งที่สี่แล้วใช่ไหม
อ๋อเออไอ้อันนั้นลงเอ
เออเออเออ
อ
อ๋อเดี๋ยว
แสดงว่าถ้ามีสองคนนี่เรา
แสดงว่าต้องสอง
ข้าง
ต้องช่วย
คน
ได้ปะล่ะ
ฮะแต่ว่าใน
เอาข้างหลังลงเอาข้างหลังลง
แมน
ใช่พี่ต้องเงือกออกไปข้างหลัง
แต่ว่าในคลิปเขาเฮ็ดแค่คนเดียว แต่ว่าอันนี้เราช่วยกันสี่คน
แต่ว่าเราดันอันนี้ไป
อ๋อ เราดันข้างหลังลง
ใช่แต่ว่าไอ้เงือกตรงนั้นไปแล้วเราก็ถีบอันนี้ไว้
โอเค โอเครายการนะเจ้าที่
เนี่ย โอ้
ไปรอดเลยครับ
โอเค
ปล่อยนะว่าสีได้รถ
เมื่อยเลยเมื่อยวะเมื่อยเลย
ได้
ก็ว่าจะกลับแล้วมาหานะไอ้ผมไม่ยังให้ดอกแต่เป็นผลิตภัณฑ์
อันนี้หนังไก่สวัสดีหนังไก่
ผลิตภัณฑ์
หนังไก่ก่ออีกเนอะล่ะ
หนังไก่กรอบได้
ก็เอาเอาที่ไอเอาให้บ้านคนละหลังแล้วกันเนาะ
โอ้ย
อ่าบ่ได้พ่อกันโดน
อุ้ยเว้ย อีหลีบ้า
เพราะว่ากันบ่ได้พ่อกันโดนเนาะ
ให้บ้านลูกความฝันของหนูเลยเนี่ยขอบคุณมากเลย
โอ้ย
ตั้งแต่มีหนูเห็นไหมโอ้ย
อ่าอ่าลูลูเอาไปอยู่ได้อล่ะเด้อ
เอาเรื่องออกไปอยู่บ้านยังวะ
ไปอยู่เด้อลูก
หลังเนาะ
อ่าแล้วล่ะเอาไปไปคนละหลังคนละหลังล่ะบ่ได้พ่อกันโดน
บ้านยังไง
บ้านจริงบ้านจริง
อ่ะไอ้มดแดง
เอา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 ไป
มึง
นี่แหละครับบ่ได้พ่อกับบ่มีหยังสิให้ให้บ้านคนละหลังไปเลย
แตก ขึ้น
ให้น้องทั้งสามอยู่ดีมีแห้งสุขภาพร่างกายแข็งแรงแล้วก็ให้งานได้หลายเนาะยังคิดพอคิดถึงกันที่เก่าให้เจริญรุ่งเรืองเพราะว่าสิเฮ็ดกิจการนี้ยังอยู่ก็ขอให้บ่ติดบ่ขัดบ่ของให้ของหองสูงขึ้นเรื่อยๆเด้อบ่มีอิหยังมา
วัดอะไร
สาธุ
ปกมาผ่านบ่มีอิหยังมาปิดมาป้องมาเกลียนมากันเลยพี่น้องเจริญเจริญไปเอาบ้านคนละหลัง
สาธุ
ไอ้หนูเขาทางไหน
เอาบ้านทั้งไหนจ้ะ
ที่ย่างว่าเขาเพิ่งนี่นี่นี่ลงเขาขี่เครื่องมาลงนี่
บอ
เนี่ยขี่เครื่องมาลงแล้วก็เบิดเลย
โอ้มีหอดมองล้านจอดเนาะเครื่องเนาะอืม
มันมีลานจอดเครื่องบินไอ
เป็นนี่
ว่าเป็นอย่างคือว่าเป็นคำอวยพรที่อายมอบให้เฮา
ไปเอาไปอยู่
นี่ บ้านขนาดเฮาต้องได้หลังไงสนิ
ต่อไป
มีสระว่ายน้ำด้วยบ้าน
ขอบคุณอายเด้
เออ
หนู
อจ้ะ
ต่อไปหนูไปเล่นกับอาที่นี่นะลูกนะ
สระว่ายน้ำนะจ๊ะ
หนูต้องเข้าบ้านลูกทางเข้า
นี่นะ
ไปนาราเข้าบ้านลูก
ต่อไปอาเขาจะขับเครื่องบินมาหานะเออนะ โอเคนะ
โอเคนะบ๊ายบายนะ
บ๊ายบาย
โอ้เด็กบ้าน
โอเคบ้านเลยอันนี้บ้านยังชนะ
นะ
เด็กน้อยเฮ็ดบ่อย
แบบบ้านแบบบ้านที่สร้างนั่นแหละที่ให้ซื้ออยู่ซอยอยู่ซอยหนึงเหมือนนะ
อันนี้หมายถึงเขาเอามาเสนอแต่เนี่ยว่าอยากได้แบบใดหรือเปล่า
ให้เล็กน้อยนักศึกษาวิศวะออกแบบให้เลย
อ๋อ
เขามีเนื้อที่จังซี่เขาเขาก็เฮ็ดมาให้11กลุ่ม เป็น presentation แบบเห็นภาพสามมิติเฮ็ดหยังดีดี
อ๋อ อื
หนูที่เอาลังใดเหรอลูก
ม อืมอืม
หนูที่เอาลังได้
บ่ได้เฮ็ดง่ายดอก
เออนี่โอ้ยซุ่มวิศวะเขาเฮ็ด
อ่าอ่าเจ้าคุณยังก็ลาดกระบังเลยให้เขาออกแบบ
เอาหนูอยากได้รางใดเปลี่ยน
เดี๋ยวเขาจะไม่ออกแบบให้หยังเรียบร้อยเบิดตกแต่งไม่หยังให้แล้วก็เฮ็ดเป็นภาพภาพสามมิติเขาเห็นด้านใน
ป้า ด กลุ่มไอ้มดแด ง
เขาเฮ็ดแบบมันนี่มันเหลือที่เท่าใดมันจะบอกความต้องการเขานะเขาก็เฮ็ดเป็นภาพเป็นวิดีโอมาให้เลย
ใช่แค่ว่าจองอ๋อแค่ว่าจองอันนี้ก็
อันนี้ของพัตเตอร์
เขาเขียนไว้
อันนี้ อันนี้ อันนี้นาบี เออเนี่ยอันนี้ของนาบี
อ่าอ่าเด็กๆขอบคุณนะลูกที่นานาพี่นาวามา
บายบา ยเจอกันนะ
ขอบคุณมาก
เที่ยวให้สนุกนะลูก
ให้ร่ำให้รวยนะครับอุตส่าห์มาเยี่ยมมาเยือน
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
รวยๆนะ
สาธุ
งานเยอะๆ งานเยอะๆนะจ๊ะ
สาธุขอบคุณค่ะ
อุ้ยสวัสดีครับคุณโล
ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ขอบคุณจ้า
เออสวัสดีครับยังสวัสดีค่ะ
จ้า เดี๋ยวมาหาใหม่นะคะ นาวานะ
โอ้โหเขาเราเป็นเพื่อนกันนะเมื่อก่อน
โอ้ยอารมณ์บ่ดีหลายอยากนอนหลายบายบาย้
เย
บายบายเจอกันใหม่นะคะอันนี้ตัวเนาะอยากตามลาย
ทั้งอยากนอนเท่ากับทั้งอยากหยอกไอ้จ้า
โชคดีนะน้องๆนะอยู่ไม่แห้งเลยล่ะอยู่ไม่แห้งขอบใจแล้ว
ไม่เมื่อกี้พี่ลาเอาไป
นี่ไหม
อ๋อบาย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 โอเคนะบายบายนะ
ไม่บายโทรศัพท์เหรอ?